สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Computer Tip and Trick ช่องคอมพิวเตอร์ที่จะนำสาระความรู้ด้านคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็มา แนะนำในเรื่องของการใช้ Canva กันต่อนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของการ สร้างงานออกแบบชิ้นแรกนะครับของเรานะครับ โดยใช้ Canva นะครับ ซึ่งสามารถทำได้เองง่าย ๆนะครับนะ เมื่อเราเปิดเข้ามานะครับใน แอปของ Canva นะครับนะ เราจะพบหน้าตาหลากหลายนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแต่ละอันเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับนะ มันจะทำอะไรบางคนก็อาจจะงงไปเลยนะครับทีเนี้ยเรามาลองสร้างนะครับนะสร้าง งานนะครับชิ้นแรกของเราดูก่อนนะครับ ก็มาทำไปด้วยกันเลยนะครับนะก่อนอื่นนะครับก็ให้ท่านนะครับนะ ไปคลิกตรง template ตรงนี้ก่อนนะครับนะ template ตรงนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่า quote เข้าไปนะครับ Q O U Q U O T E quote เราจะลองสร้างคำคมนะครับ แล้วก็ไปโพสต์ใน สื่อ โซเชียลต่างๆดูนะครับ เสร็จแล้วก็กด Enter นะครับนะ quote นี่ก็จะแปลว่าคำคมนะครับนะ สังเกตว่าเวลาเราคลิกเข้าไปนะครับนะมันก็จะมี template ที่เป็นแม่แบบ เยอะแยะนะครับขึ้นมาให้ดูนะครับ เราสามารถที่จะสร้าง template นะครับนะ สร้าง เอกสารงานของเรานะครับ โดยใช้ template ง่ายๆพวกนี้นะครับนะสมมุติผม จะสร้างตรงนี้นะครับ ก็คลิกลงไปนะครับ คลิกลงไปเสร็จแล้วก็เลือก Customize นะครับ this template นะครับ คลิกลงไปนะครับ พอเข้ามาในหน้าจอนี้นะครับ ท่านก็แค่ พิมพ์ คำคมของท่านเข้าไปเลยนะครับ เช่นผมจะพิมพ์เข้าไปว่าเริ่มวันใหม่ที่สดใสนะครับ ด้วยใจ ที่เป็นสุขนะครับ ตอนนี้ถ้าเราไม่เอานะครับก็ลบออกนะครับคลิกเอาเมาส์ไปคลิกนะครับ แล้วก็กด delete ไปนะครับ ตัวนี้ จะสังเกตว่าเวลาเราคลิกไปนะครับ มันจะเป็น ช่องสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ มันจะสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ กดเมาส์ค้างไว้นะครับ กดเมาส์ค้างไว้นะ ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ปรับแต่ง ลูกศรปรับแต่งตัวอักษรได้นะครับคลิกตัวนี้นะครับ กดตัวหนานะครับกดตัวหนา เปลี่ยนฟอนต์นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเปลี่ยนฟอนต์ สามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ สมมุติผมจะเอาตัวนี้นะครับนะเปลี่ยนสีฟอนต์นะครับนะก็อยู่ตัวนี้นะครับเปลี่ยนสีฟอนต์นะ สีแดงอย่างเงี้ยนะครับ หรือสี น้ำตาลอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็ จะแชร์นะครับนะหรือดาวน์โหลดมาใช้นะครับท่านก็แค่ไปคลิกตรงคำว่าแชร์นะครับ คลิกคำว่าแชร์ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลด ทีนี้ตรงดาวน์โหลดนะครับก็จะเลื่อน ก็คลิกดาวน์โหลดนะครับนะคลิกดาวน์โหลด ตัวนี้ก็จะมีเป็นไฟล์ให้เลือกนะครับว่าท่านต้องการจะเซฟเป็นไฟล์ประเภทอะไรนะครับเป็น PNG เป็น JPG เป็น PDF นะครับ SVG นะพวกนี้หรือเป็น PowerPoint นะครับ PPTX นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับนะเสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดเสร็จนะครับนะ เนี่ยท่านก็จะได้ไฟล์ขึ้นมา1ไฟล์นะครับนะ ผมเปิดดูนะครับ เนี่ยก็จะเป็นไฟล์นะครับ PNG นะครับเราสามารถที่จะเอาตรงนี้นะครับไปโพสต์นะครับในโซเชียลได้นะครับอันนี้ก็เป็นทิปมาฝากนะครับนะเริ่มต้นใช้งาน Canva ง่ายๆนะครับ เมนูอาจจะหลากหลายนะครับแต่ถ้าท่านเริ่มลองใช้นะครับมันก็จะ ทำได้เองนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ